ค่ะเรียนเชิญน้องๆทุกคนที่สนใจนะคะ สาขาการบริหารการพยาบาลโดยเฉพาะระดับปริญญาเอกนะคะทำให้เรามองเห็นโลกที่กว้างใหญ่มากขึ้นนะคะ เพื่อจะนำพาองค์กรของเรารวมทั้งตลอด ประเทศของเรานะคะ ไปสู่ระดับสากลค่ะ เรามาเป็นพี่น้องมหาวิทยาลัยคริสเตียนด้วยกันค่ะ
ถามว่ารู้สึกอย่างไรก็รู้สึกว่าหนึ่งค่ะก็คือเป็นความภาคภูมิใจนะคะที่อยากจะไปนำให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะแล้วก็ที่จริงแล้วก็คือสามีซึ่งขับเคลื่อนมาตลอดนะคะกดดันแล้วก็ขับเคลื่อนนะคะและอีกส่วนหนึ่งก็คือทางอาจารย์ทั้งหลายค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้อย่างดีค่ะอาจารย์ไม่เคยทิ้งนักศึกษาค่ะที่มหาลัยที่นี่นะคะเป็นความรู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้เป็นศิษย์เก่าของมหาลัยคริสเตียนค่ะ ในส่วนที่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ดูวิดีโอชุดนี้อยู่นะคะ จริงๆตัวปิยทิพย์เองเนี่ยอยากที่จะเรียนเชิญหลายๆคนที่ ต้องการที่จะได้ดีกรีหรือปรับองค์ความรู้ตัวเองนะคะหรือว่าในด้านไหนก็แล้วแต่นะคะจริงๆภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะคะก็คือตอบโจทย์ได้หลายๆทุกวิชาชีพนะคะก็อยากที่จะให้เข้ามาศึกษาดูที่มหาลัยคริสเตียนนะคะพอดีว่ามีสาขาอยู่ที่สยามศูนย์สยามด้วยนะคะก็ไม่ได้วุ่นวายก็ใกล้กับ บี ที เอส อะไรนะราช no ราชเทวีค่ะขอโทษทีนะคะ บี ที เอส ราชเทวีก็สะดวกกับทุกๆฝ่ายนะคะตัวเองก็เข้าไปเรียนตอนช่วงนั้นก็ในปัจจุบันก็ไปมานะคะสะดวกค่ะมหาลัยคริสเตียนถึงแม้ว่าสำนักงานใหญ่อยู่ที่บ้านแพ้วก็จริงแต่ก็จะมีสาขานะคะมีสำนักงานที่บริหารจัดการอยู่ที่ศูนย์สยามนะคะที่ตรง บี ที เอส ราชเทวีค่ะเรียนเชิญทุกคนนะคะ
น้องๆเนี่ยเอ่อเป็นเด็กรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นการเรียนในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายมหาลัยที่ให้เราเลือกนะคะ ทีนี้ในในคริสเตียนในมุมมองของตัวเองเนี่ยค่ะก็คือหนึ่งในความเป็นกันเองนะคะแล้วก็ในความที่ มีหลักสูตรที่ให้เราเลือกเนี่ยได้ได้ตามใจได้ตามที่เราต้องการนะคะตามสาขาแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือความรักของที่นี่นะคะเป็นองค์กรที่มีความรักแล้วก็ความเมตตาของคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือนักศึกษาทุกๆท่านเลยค่ะ
หลังที่จบการศึกษาไปนะครับผมก็ก็รู้สึกดีใจครับที่ ได้นำความรู้นะครับในด้านศาสตร์ของการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะครับไปใช้ในการถ่ายทอดวิชาให้กับ น้องๆนะครับที่เป็นนักศึกษารุ่นใหม่นะครับ ครับ
ก็การที่ได้เลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยคริสเตียนในสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะคะก็คือจะ ตอบโจทย์ ในการเพิ่มเติมหาความรู้ให้กับตัวเองแล้วก็นำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติงานได้จริงเมื่อเรากลับไปทำงาน ที่โรงพยาบาลค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจ เนาะแล้วเราเราจบเร็ว เราก็รู้สึกว่าเออมันมันคุ้มกับความตั้งใจที่เราทำมาค่ะทุกอย่างไม่เสียหายจริงๆ
ก็ภูมิใจค่ะแล้วก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวค่ะแล้วก็คิดว่าจบแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดไม่ว่าในด้านการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต่อยอดได้
รู้สึกรู้สึกว่าโล่งค่ะ แล้วก็ดีใจมากทุกคนในครอบครัวก็ดีใจค่ะ แล้วก็แต่ว่าจบมารู้สึกว่าแทบจะไม่ได้ว่างเลยค่ะ งานเยอะมากค่ะ
ประทับใจคณาจารย์ที่นี่เป็นอย่างมาก ท่านให้การดูแลอย่างใกล้ชิด การทำวิทยานิพนธ์อาจารย์ก็ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และมากกว่านั้นนะคะ ประทับใจที่เพื่อนๆนักศึกษาด้วยกัน ให้ความช่วยเหลือดูแลกัน และเป็นมหาวิทยาลัยที่อบอุ่นมากค่ะ